สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับเราดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเชลซีวันนี้ บากาพร้อมลดค่าแรงชิ่งสิงซบกับมิลาน โดยกันนี้ ที เอ็ม เอ บากาโยโก้นะครับผมกองกลางโลกลืมนะฮะของทางเชลซีพร้อมจะลดค่าแรงของเขาครึ่งหนึ่งเพื่อย้ายกลับไปเล่นให้กับเอซีมิลานแต่ตอนนี้ยังติดปัญหาเรื่องค่าตัวที่สิงห์บลูนั้นตั้งเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรกันเลยทีเดียว โดยมิดฟิลด์ที่กำลังจะอายุครบ ยี่สิบหก ปีในปลายเดือนนี้นะฮะกลับมายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งหลังจากพบกันในฤดูกาลที่น่าผิดหวังในการเล่นแบบยืมตัวกับทางโมนาโกนั่นเอง เขาเคยถูกมิลานยืมตัวไปในซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะฮะ แต่สโมสรก็ไม่สามารถตกลงค่าตัวกับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในการซื้อขาดได้นั่นเองนะฮะ รายงานจากกาเซต้าเดโรสปอร์ตเปิดเผยอีกว่าตอนนี้บากาโยโก้หมดหวังในการกลับไปเล่นกับเอซีมิลานแล้ว จนตัวเองต้องเสนอที่จะลดค่าเหนื่อยลงครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียว เมื่อพิจารณาจากค่าเหนื่อยที่เขารับกับสิงห์บลูนั้นอยู่ที่ หก ล้านยูโรต่อปีในเวลานี้ นั่นคือดีลที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยของทางปีศาจแดงดำอย่างไรก็ตามค่าตัวในการย้ายทีมของเขาก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะฮะ เนื่องจากเชลซีขอเงินประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโร แต่ทางมิลานนั้นพร้อมจะจ่ายเงินเพียงแค่ สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้น ฉะนั้นก็ยังมีทางเลือกเช่นการย้ายทีมแบบยืมตัวนะฮะ เพราะผูกเงื่อนไขย้ายแบบถาวรนั่นเอง โดยเชลซีจ่ายเงินประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรนะฮะ เพื่อเซ็นสัญญากับทางบากาโยโก้มาจากโมนาโกในปี สองพันสิบเจ็ด และเขาก็แทบจะไม่ได้ลงสนามเลย นับจากนั้นโดยไม่ถูกปล่อยยืมตัวนะฮะ ก็ต้องนั่งแบบตัวสำรองกันต่อไปงานนี้ เขานั้นมีช่วงเวลายืมตัวที่น่าจดจำกับทางมิลาน โดยยิงได้หนึ่งประตู และทำได้อีกหนึ่งแอสซิสต์จากทั้งหมด สิบสอง นัดที่ลงสนามนั่นเองครับ โอ้โห เป็นนั้นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าเขาจะเป็นเช่นไรครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลิสเอาด้วยถามสิงห์เรื่องการจีบกาลเกอร์ โดยกันนี้ลีดส์ยูไนเต็ดนะผมกลายเป็นอีกทีมที่ติดต่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวคอนเนอร์การาเกอร์กองกลางดาวรุ่งของเชลซีมาร่วมทีมนะฮะ โดยกันนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับทางสวอนซีในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่แล้ว และก็คาดกันกันว่าจะมีการพูดคุยเรื่องการย้ายทีมกันอีกครั้งนะฮะ เมื่อสิงห์บลูสัปดาห์นี้โดยได้หลายทีมในพรีเมียร์ลีกที่สอบถามข้อมูลไปยังทีมจากเวสต์ลอนดอนถึงดาวเด่นในแชมเปี้ยนชิพเป็นที่เข้าใจกันว่าเชลซีนั้นดูจะพอใจกับการยืมเขาอีกครั้งหนึ่งซะมากกว่าแทนที่จะขายขาดไปในตอนนี้นั่นเองโดยกันนี้ยุงชองกำลังสำรวจตัวเลือกมากมายของพวกเขาเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งในแนวรุกและแผงมิดฟิลด์ในขณะที่พวกเขายังต้องการตัวคัฟเฟอร์นะฮะในตำแหน่งแบ็กซ้าย และก็เซนเตอร์ฮาล์ฟอีกหนึ่งคน โดยมาเชโร วีเอลซ่ากุนซือของบริตนั้นก็ได้จะขยายสัญญาออกไปในสัปดาห์นี้ และมีความกระตือรือร้นที่จะสัญญากับทางเบนไวส์มาจากไบรตัน แต่นั่นก็ยังเป็นเรื่องยากนะฮะ และพวกเขาก็พิจารณาจากร็อบโฮลดิ้งของอาร์เซนอลไว้อีกทางอีกต่างหาก โอ้โหนะฮะ เป็นว่างานนี้ลีดก็จะเอาด้วยนะครับผม เขาจะถามสิงเรื่องจีบการาเกอร์นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทีมน้องใหม่ไฟแรงนี้ทำไมห้าวจังเลยครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คิงเลวาน ห้า ประเด็นร้อนหลังบาเยิร์นกระหน่ำยิงเชลซีกันอีกรอบ โดยกันนี้ทางบาเยิร์นมิวนิกทะยานเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ เป็นที่เรียบร้อย หลังคว้าชัยชนะถล่มทลายเหนือเชลซีกันอีกครั้ง เป็นเกมที่ทัพเสือใต้ยังไม่ออมมือให้นะฮะ แม้ว่าจะตุนสกอร์มาแล้วถึง สาม ลูกด้วยกัน แต่พวกเขาก็ยังครองเกมบุกใส่จนยิงอีก สี่ ประตู และทีเด็ดในเกมรุกก็ยังคงเป็นเกมนักเตะหน้าเดิมๆนะฮะ เรามาดูประเด็นน่าสนใจที่เกิดขึ้นในเกมนี้กันก่อนดีกว่าครับ เริ่มจากนะฮะข้อที่หนึ่งนะฮะเทพเลวาน น่าเสียดายที่ปีนี้ยกเลิกการแจกรางวัลบัลลงดอร์นะครับ ไม่อย่างนั้นมีโอกาสสูงทีเดียวที่เลวันดอฟสกี้จะเป็นผู้ครอบครองเนื่องจากมีผลงานโดดเด่นกว่านักเตะยุโรปคนอื่นมากมาย และเกมนี้ก็แสดงเห็นมาว่าเขาคู่ควรกับรางวัลเป็นที่สุดอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่โชว์การจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม ด้วยการเหมาสองประตูเท่านั้น แต่ยังมีการสร้างสรรค์เกมจนทำสองแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกต่างหากเรียกได้ว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องที่สุดแล้วในตอนนี้นะฮะ โดยสองประตูในเกมนี้ทำให้เขายิงรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ถึง ห้าสิบสาม ประตู และยังรั้งผู้นำดาวซัลโวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ที่ สิบสาม ประตู นอกจากนี้เขายังขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ สี่ ดาวซัลโวตลอดกาลของแชมเปี้ยนลีกที่ หกสิบหก ประตู แซงหน้าของคาริมเบนเซม่านะฮะ เป็นที่เรียบร้อย มีแค่ สาม คนที่ยิงประตูมากกว่าเรวานได้แก่ราอุลกอนซาเลส เจ็ดสิบเอ็ด ประตู Lionel Messi หนึ่งร้อยสิบห้า ประตู และก็คริสเตียโนโรนัลโดนะฮะที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ประตูนั่นเองครับ ต่อมานะฮะประเด็นที่สอง ยกเครื่องแนวรับ ถือว่าเป็นซีซั่นที่น่าพอใจมากเลยนะสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดทั้งการจบท็อปโฟร์รวมถึงการเข้าชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับทีมกำลังทิศทางที่ดีนะฮะโดยเฉพาะแนวรุกการเสริมทัพก็น่าดูน่ากลัวซะเหลือเกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่เข้ามาแล้วอย่างชิโมเวนเนอร์ฮาคิมซีเยสหรือจะคนที่เป็นข่าวอย่างหนักนั่นคือไคส์ฮาเวิร์ดนะฮะทว่าสิ่งที่ยังคงเป็นคำถามคาใจอยู่ในตอนนี้ก็คือเกมรับของทีมที่ควรจะมีการแก้ไขโดยด่วนโดยกันนี้แอนเดส คริสเตนเซนและก็เคิร์ตซูมานะฮะสองเซนเตอร์แบ็กในนัดนี้มีทำผลงานย่ำแย่เหลือเกินทั้งการยืนตำแหน่งและการประกบตัวซึ่งเชื่อว่าแฟนเชลซีนั้นคงจะไม่แปลกใจสักเท่าไหร่นักเพราะทั้งสองคนนั้นก่อความผิดพลาดให้เห็นอยู่ตลอดทั้งฤดูกาลไม่ต่างจากเซนเตอร์แบ็กตัวจริงอย่างอันโตนิโอ รูดิเกอร์ที่ยังทำผลงานไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นัก ทั้งสามพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแบกแนวรับของทีมไม่ไหวแลมพาร์ดคงต้องมีการยกเครื่องกันใหม่ไม่อย่างนั้นจะเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาของทีมเลยทีเดียวโดย สี่ ประตูในเกมนี้ทำให้เชลซีนั้นเสียถึง ยี่สิบสอง ประตูในทุกรายการนับตั้งแต่กลับมาแข่งขันในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งมีเพียงทีมตกชั้นอย่างนอริชซิตี้เท่านั้นที่เสียประตูมากกว่า ยี่สิบห้า ประตูนอกจากนี้หากนับทั้งฤดูกาลนี้เชลซีเสียถึง เจ็ดสิบเก้า ประตูรวมทุกรายการมีค่าเฉลี่ยโดยยิงนะฮะประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่ ประตูต่อเกมถือเป็นค่าเฉลี่ยที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นั่นเองเฉลี่ย หนึ่งจุดหกสี่ ประตูต่อเกมนั่นเองครับ ต่อมาประเด็นที่สามก็จะเป็นถล่มลอนดอน โดยงานนี้เสือใต้ค่อนข้างจะถูกโฉลกกับทีมจากลอนดอนเหลือเกินนะฮะเพราะหกนัดหลังสุดไม่มีนัดไหนที่ไม่ยิงขาดเกินสองประตูขึ้นไปเหยื่อรายแรกก็คืออาร์เซนอลในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด โดยบาเยิร์นในยุคของคาร์โล อันเชลอตติเอาชนะด้วยสกอร์ ห้าต่อหนึ่ง ทั้งไปและก็กลับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ขณะที่รอบที่สองคือสเปอร์ในฤดูกาลนี้ที่โดนเสือใต้ของฮันซี่ฟลิกนะฮะมาถลุงถึงกรุงลอนดอนด้วยสกอร์มโหฬาร เจ็ดต่อสอง แถมพอกลับไปเล่นที่เยอรมันก็จัดอีก สามต่อหนึ่ง รวมสองนัดซัดไปครบ สิบ ประตูพอดิบพอดีด้านเชลซีก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะเพราะนัดแรกก็โดนยิงถล่มยับไป สามต่อศูนย์ กับเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาก็โดนสอยไปอีก สี่ ประตูรวมสองนัดชนะขาดลอยถึง เจ็ดต่อหนึ่ง สรุปแล้วบาเยิร์นยิงใส่ทีมจากลอนดอนถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูด้วยกันใน หก นัดหลังสุดนั่นเองครับ โดยงานนี้นะฮะถ้าจะพูดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะบาเยิร์นมิวนิกไป สิบต่อสอง ของอาร์เซนอลบาเยิร์นมิวนิกชนะสเปอร์ สิบต่อสาม และก็บาเยิร์นมิวนิกชนะเชลซี เจ็ดต่อหนึ่ง นั่นเอง ต่อมาข้อที่สี่นะผมก็จะเป็นกาบาเยโรยังไม่ไหวนอยเออร์ยังต้องนิ่ง โดยผู้รักษาประตูทั้งสองทีมยังคงต้องรับผิดชอบกับการเสียประตูในเกมนี้อีกด้วยนะฮะ โดยฝั่งเชลซีนั้นวินดี้กาบาเยโรยังไม่ได้โชว์ฟอร์มน่าประทับใจสักเท่าไหร่นักในช่วงท้ายของฤดูกาลนี้หลังจากแซงหน้าขึ้นมาแทนที่ของเกปาที่ฟอร์มตกอย่างหนักและเกมนี้เจ้าตัวก็เข้าบอลพรวดพลาดจนทำเสียประตูจนทำให้ต้องประเมินได้ว่าฤดูกาลหน้านะฮะเขาจะใช้นายทวารทั้งสองคนนี้หรือไม่เพราะเท่าที่ดูฟอร์มตอนนี้ยังไม่มีใครไว้เนื้อเชื่อใจกันได้หากต้องการนายทวารคนใหม่ก็คงต้องรีบกระโจนเข้าหาตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะนายด่านคนใหม่ถือเป็นรากฐานสำคัญของแผนการพัฒนาทีมของผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดนั่นเอง โดยขณะที่ฝั่งเสือใต้มานูเอล นอยเออร์นะครับคงจะรู้สึกผ่อนคลายจนเกินไปเพราะบาเยิร์นก็แทบจะเข้ารอบแบบสบายๆเมื่อทีมออกนำไปก่อนทว่าเขาดันมาก่อความผิดพลาดด้วยการปัดบอลไปเข้าทางของแทมมี่อับราฮัมนะฮะได้ซัดประตูโล่งๆกลายเป็นประตูตีไข่แตกให้กับทางฝั่งเชลซีนอกจากนี้ยังถูกตั้งคำถามถึงลูกยิงเสียบมุมตาข่ายด้านขวามือของคารามัสสันโอดอยที่ถูกริบสกอร์คืนโดยการที่เขายืนตำแหน่งผิดนะฮะทำให้ได้ไม่ค่อยดีนักจนหมดสิทธิ์รับ รอบต่อไปในการเจอกับบาร์เซโลนาเจ้าตัวคงต้องมีสมาธิมากกว่านี้ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะผมไล่ล่าทริปเปิลแชมป์ คำถามครั้งสุดท้ายที่บาเยิร์นพลาดคว้าชัยชนะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะฮะคำตอบคือวันที่เก้ากุมภาพันธ์หรือสิบเก้าเกมก่อนหน้านี้และความพ่ายแพ้นัดล่าสุดล่ะคำตอบต้องย้อนกลับไปไกลถึงวันที่เจ็ดธันวาคมปีที่แล้ว หรือประมาณยี่สิบแปดเกมก่อนหน้านี้คงไม่มีคำใดๆให้นอกจากคำว่าไร้เทียมทานจริงๆพวกเขาชนะทั้งเก้านัดของการรีสตาร์ทลีกบุนเดสลีกาผงาดแชมป์บุนเดสลีกาและยังชนะเลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์ เด เอฟ เบ โพคาลก่อนจะมาถล่มเชลซีในแชมเปี้ยนลีกต่อเนื่องเรียกได้ว่ากำลังมั่นใจแบบสุดขีดนะฮะแม้จะมีตัวแปรสำคัญอย่างบาร์เซโลนาในรอบถัดไปแปดทีมสุดท้ายหรือจะเป็นแมนซิตี้ที่มีโอกาสเจอกันในรอบรองชนะเลิศหรืออีกหนึ่งตัวแปรสำคัญคือหลังจากนี้จะเป็นการแข่งขันแบบนัดเดียวรู้ผลซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้มากกว่าการเล่นแบบเย่าเยือนอย่างไรก็ตามเสือใต้ยังถือเป็นตัวเต็งในการคว้าแชมป์อยู่ดีและเมื่อเทียบผลงานที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเหนือกว่าทุกทีมอยู่แล้วทริปเปิลแชมป์สำหรับบาเยิร์นยังเปิดกว้างค่อนข้างเลยทีเดียว นี่ก็ถือว่าเป็นห้าประเด็นร้อนหลังเกมนะผมที่นัดเมื่อคืนนี้นะฮะที่เชลซีก็ทำสุดความสามารถแล้วครับผมแต่ก็ไม่สามารถจะยื้อไว้ได้นะฮะเพราะก่อนหน้านี้ก็โดนมาหนักเหมือนกันแล้วมาโดนนัดนี้เข้าไปอีกนะผมก็กลับกลายเป็นว่าเชลซีก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ไปโดยปริยายครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรเชลซีประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะบ้าครั่งเชลซีครับ